ทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีค่ะ อดีตภรรยานักร้องชื่อดังนะคะ มีการออกมาเปิดค่าทนายค่ะ แล้วก็แนะนำด้วยนะคะว่าก่อนที่จะมีการว่าจ้างเนี่ยคุยกันตรงๆให้ชัดเจนจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของการว่าจ้างทนายความที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในประเทศขณะนี้นะคะ ล่าสุดทางด้านของแม่จูนเพ็ญชุลีค่ะ อดีตภรรยาของหนุ่มกะลาก็มีการออกมาแชร์โพสต์ของทนายพัฒน์หรือว่าทนายเมียหลวงค่ะ ที่มีการโพสต์ถึงเรื่องราวค่าทนายที่มันมีประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะคะ กับกรณีที่ทนายดังเนี่ยเขาเรียกค่าว่าความเป็นหลักล้านเลยค่ะ และมีการระบุนะคะ บอกว่าทำไมค่าทนายถึงแพง คุณจูนเนี่ยก็เล่านะคะว่าการจ้างทนายแล้วก็เปิดค่าทนายเนี่ยคือมันยังไงกันแน่ คือเธอบอกว่าค่าจ้างทนายเนี่ยคือค่าวิชาชีพ ไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เห็นว่าเหมาะสม ก่อนจะว่าจ้างเนี่ยก็คุยกันตรงๆให้ชัดเจนเลยว่าทนายเรียกเท่าไหร่ เราจ่ายได้ที่เท่าไหร่ รวมค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง จะได้สบายใจกันทั้งแบบสองฝ่ายนะคะ เคสเราเนี่ยค่าทนายก็คือคุณพัฒน์เดิมคือ 50,000 บาท แต่จากรายละเอียดต่างๆ ค่าเดินทางค่าอื่นๆจิปาถะเนี่ยก็เลยให้เหมารวมทุกสิ่งเลย 100,000 บาทถ้วนไม่มีบวกเพิ่ม ราคาจับต้องได้ไม่ถึงหลักล้านนะคะ จ้างได้รับทุกคดี ทางด้านของทนายพัฒน์เองค่ะ ก็มีการระบุในโพสต์เหมือนกันนะคะ บอกว่าต้องขอตอบแบบนี้ครับ ค่าทนายความในเรื่องของการดำเนินคดีแต่ละคดีของทนายแต่ละคนเนี่ยราคาจะไม่เท่ากัน อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ไม่มีราคากลาง อย่างเช่น 1. ความสามารถของทนายความ 2. ความยากง่ายของรูปคดี 3. ระยะทางการเดินทาง แล้วก็ 4 ในเรื่องของทุนทรัพย์การฟ้องคดี แล้วก็ข้อที่5เนี่ยฐานะของลูกความและอื่นๆ ซึ่งแต่ละคดีไม่สามารถตอบได้เลยว่าคดีนี้เนี่ยราคาแพงหรือว่าราคาถูก แล้วก็เป็นเรื่องของผู้ว่าจ้าง และก็ผู้รับจ้างที่จะมีการตกลงกัน ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด อยู่ที่ความพึงพอใจครับ ก็เรียกได้ว่าราคาเท่านี้ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ